ผมถ่ายรูปไม่เรื่อง
อยากได้ลงเรือนะแบบแบบแนวแบบซานดิเอโก
เอาละฮะตอนนี้เราก็กำลังจะไป Good โอ ซี นะฮะ เป็นคาเฟ่เขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนหาดไมอามี่ในพัทยา
ครับ
เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะฮะเดี๋ยวรอดูเลย นี่นี่พัทยามีไม่ค่อยเยอะหรอกแต่มีพอ
ถึงน้อง
ฝากถึงน้อง
อย่าให้พี่เจออย่ารู้ไงป่ะ อย่ารู้อ่ะ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
แปดสิบให้สองใช่ป่ะ
มีของ
เออ
ให้สี่
คือ ไม่ต้องทำมันพูดเยอะใช่ไหม
วันนี้เร็ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้
คอยดูกูไปเปล่า
เออ
นี่เบอร์โทรมา
เอาน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งมะนาวหน่อยไหม
กูเบอร์อะไรนะ
เอ้ย เบอร์อะไร โอ้ยอย่าไปเหมยปู้แดงแม่ผีแล้วว่า
โอเคนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ Good โอ ซี Beach นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันถ่ายรูปเดี๋ยวเราสามคนนะฮะจะถ่ายรูปน้องบ่าวถ่ายยังไงก็ได้ให้เหมือน feel เมืองนอกที่สุดคนละสามรูปนะฮะ
จะเลือกรูปที่ดีที่สุด
โดยจะไม่บอกนะครับว่าใครเป็นคนถ่ายส่วนคนที่แพ้ก็จะต้องวิ่งนะฮะจาก
เจ้าบัวเป็นหนองคาย
ไปจน
พ่อวิ่ง
ไปตู้ไหนให้คนแพ้นะฮะวิ่งจนกว่าเขาจะเหนื่อยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ
โอเค
โจตรงไหนเนี่ยเอาตรงไหน
เอาให้แน่
โจโจคนแรกนะฮะโจคนแรก
นี่ไง คือฟลอริดาไมอามี่
โจมันพาขึ้นสะพานแล้วตอนนี้
เออเราจริงเราจังแล้วอ่ะ
ลงลงลง
อ๋อ
ได้ยัง
ตัวเลยไว้ยี่ตัวฉลาดมันตัดกับเสื้อผ้าไง
ไม่ได้ ไม่ได้วะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เชี่ยโจต้องพาไปไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้
เรารออยู่ตรงนี้ไหมค่อยมันเดินกลับมาหาเรา มันเลือกที่สวยแต่มันถ่ายมุมไม่เป็นในโจอะ
ที่นี่อยากเดิน
เฮ้ยมึงไปหาดไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
เหี้ย มึงเดินไปเกาะไผ่เลยปะเนี่ย
ครบแล้ว
ครบยังคะ
ครบเรียบร้อยครับ
สามรูป
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
นายแบบของเรานะคะเด็กบ้านบ้านเด็กเลี้ยงวัว
ยืนกับโกประตูอย่างงี้ ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
คิดว่าโอจะสู้เราได้ไหม
ไม่ได้หรอก ผมถ่ายรูปไม่เรื่อง เคยให้มันถ่ายรูปแล้วไม่เรื่องเลยคืออย่างงี้เป็นจากหาดทรายเป็นทุ่งนานี่ใช่เลย
มันเตะบอลกับเพื่อนในทุ่งนา
เออ คุย
ต้องคำเหนียวให้เหมือนดูเหมือนมิสซิแพ็กอะ
ต่อต่อมานี่ต่อ
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
ปั้นกล้ามหน่อยป่ะ
เป้าเราเดินไปขอเขาถ่ายรูปด้วยไปบอกขอถ่ายรูปคู่หน่อยครับ
พี่ครับโอ๊ตเปียกขอถ่ายรูปหน่อยครับ
น้องผมชื่อเปาครับ อยู่มุมนี้อยู่มุมนี้ ผมได้แล้วผมได้แล้ว เปาเปา
แป้นถูกเพิ่มความดูดี ไม่ได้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 
ในแบบ request อะไรนะคะ
ข้างๆนี้ได้ปะครับ
ข้างๆนี้ได้ปะครับ ตอนเรายืมตรงประตูดิข้างก็ได้จับแว่นก็ได้
เฮ้ยแต่ขาวจริงนะ
ทะเล
ไปถึงท้องฟ้า
ผู้หญิงสองคนนั้นอ่ะ
อย่ากวนอย่ากวน
มึงถ่ายตัวโดเรมอนเหรอ
ที่มึงถ่ายนะคือไม่กวนเลยนะ กูใช้สมาธิ ไปไหนยังไม่ได้ถ่ายเลยโอ้โหนี่ก็จะมุ่งอย่างเดียวเลย
ดูทางโน้นเดี๋ยวมันจะไปไหนเมื่อกี้นะ
จะตามอย่างเดียวเลยนะคะน้องบ่าว
เป่ามากล้องดีกว่าผมมากล้องดีกว่ามากล้องดีกว่า อันขวา
ขวาถ่ายถ่าย
เอาเสื้อออก
มึง
สั่งมาทำไมล่ะกู
กูสั่งมึงได้ได้ได้รูปนึงนะ
เอามาทางนี้หน่อย
กลัวอยู่ถ่ายมันอยู่สวนน้ำในมอเลย สวนน้ำในมอก็มีตัวเนี้ย
ไอ้ลูกเห็ดไอเห็ดใช่ไหม
เออในมอบางแคไอ้สักเคยไปป่ะเฮีย
บางแคไม่มี
เคยไปป่ะไอ้สัตว์
รูปสองแล้วเหรอ รูปสุดท้าย
อยากได้ตรงเรือนะแบบแนวแบบซานดิเอโก
แล้วแบกพร้อมแล้วนะคะ
ทะเลเลยไหมเฮีย
เอฟเฟกต์ไหมเอฟเฟกต์ ไม่ต้อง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 เสือกอะ
หันไปทางเน็ตก็ได้
เออ
โอเค ตอนนี้ครบกันแล้วนะทั้งสามคนแล้วก็คนละสามรูปงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวให้พ่อแบงค์เป็นคนตัดสินครับเจอกันพ่อเลือกนะพ่อคิดว่า รูปไหนที่ feel เหมือนเมืองนอกที่สุด
อันนี้รูปที่หนึ่งนะคะ อันนี้รูปที่สองนี่รูปที่สาม อันนี้เหรอคะชอบอันนี้พ่อเลือกอันนี้ค่ะ
คือรูปใคร
ชอบแบงค์หลอง
รูปแบงค์หลองอ่ะที่สองกับที่สาม
อันไหนอันที่สองที่สาม
อันนี้อ่ะ
เท่านี้อันนี้สอง
ใครบ๊วยเอ่ย
อันนี้สอง
ผมแพ้นะฮะแต่ผมต้องโดนลงโทษนะฮะ
โอเคโอ้ถ่ายรูปเหี้ยจริงบอกเลย ไม่เคยได้เลยเฮียโอถ่ายรูปอ่ะไม่เคยได้เออให้ถ่ายไม่เคยได้ไม่ได้ลงสักรูปอ่ะมันถ่ายอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
เอาละตอนนี้ก็ถึงบทลงโทษที่ผมจะต้องโดนละ
ขออนุญาตทิ้งกันนะ
บทลงโทษผมคือต้องวิ่งจนกว่าผมจะไม่ไหวนะฮะไป โอ้ยบอลช้าๆดิ ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ามันเป็นโหมดเดียวกันคอมพิวเตอร์ เอางี้ด้วยแข่งกันทำกระท่อมให้ได้เย็นเร็วที่สุดใครทำกระท่อมได้เย็นเร็วที่สุดชนะไป สัตว์เป็นสัตว์เห็บ เห็บแม่มึง เห็บมันเหี้ยอะไรเนี่ย